สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนับใน DCS World กับเครื่องบิน เอฟ หก สี่ นะครับ กับอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ ก็คือเจ้า Sniper pod นะครับ หรือที่เราจะเห็นบางคนเขาเรียกว่า Advanced Pod นะครับ เอาง่ายๆ มันก็เหมือนกอด pod อ่า ที พี Pod Lightning นะ แต่ว่าจะรองรับการทำงานในเครื่องบินหลายๆ รุ่นที่ทันสมัยกว่า Lightning มันจะเก่ากว่านะครับ แต่ตัวนี้จะใหม่กว่า แล้วก็อย่างที่คุณเห็นนะครับว่า รูปทรงเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนให้ อ่ามีการลู่ลมมากขึ้นก็คือ aerodynamic มากขึ้นนะครับอ่าไม่มีการต้านอากาศเนาะก็จะมีฝาครอบ ส่วนนอกนั้นเนี่ยการใช้งานกะคล้ายๆ Lightning แต่จะมีเรื่องของการจับเป้านะครับที่จับได้หลายเป้าพร้อมกันมากกว่า แล้วก็การ track เป้าการซูมต่างๆที่อาจจะดีกว่าในระดับหนึ่งนะครับ แต่การใช้งานก็จะซับซ้อนกว่านิดหนึ่ง โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะสาธิตการใช้ให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะ จะไม่ลงทั้งหมดนะครับ แต่เป็นว่าเนื่องจากว่าตัว pod เนี่ย จะทำงานเหมือนตัว ที จี พี Lightning นะครับ ตัว Lightning Pod นั้นมันก็สามารถใช้งานคู่กับ อุปกรณ์ตัวอื่นได้หมดนะครับ เช่นใช้คู่กับ เรดาร์ของเครื่องก็ได้นะครับ ในการใช้แบบ Air to Air Mode นะครับ ว่าเราล็อกอะไรอยู่หรือว่าเล็งอะไรอยู่เงี้ย กล้องก็จะ select ไปให้ ใช้คู่กับจรวด Maverick ก็ได้นะครับ แต่เราก็ใช้คู่กับ ระเบิดนะครับ ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์นะครับ ในการ mark เป้าแล้วก็กรอกพิกัดนะครับ โอเคสำหรับการใช้งานนะครับ ทุกครั้งที่จะใช้งานเจ้า Sniper Pod เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องเปิด power ไปที่ pylon ของมันนะครับ ก็คือ pylon ขวาที่อยู่ใต้ลำตัว เมื่อคุณทำการเปิดแล้ว อุปกรณ์จะเริ่มทำการ start up หรือทำการ warming นะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะครับ ในคลิปนี้ที่ผมถ่ายคือผมใช้ air อ่า spawn บนอากาศมาเลย มันก็เลย warm มาให้นะครับ แต่ถ้าเกิดบนพื้นสตาร์ทเครื่องเนี่ย ก็จะมีบอกนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้นานมากเกินไปนะครับ เมื่ออุปกรณ์ warm เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้า standby mode นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คุณก็กด standby นะครับ แล้วก็เลือกโหมดที่ต้องการใช้ air to air ก็ โหมดอากาศนะครับ จะอิงคู่กับเรดาร์นะครับ ในกรณีนี้เราใช้ air to ground โอเค กล้องเนี่ย ปกติมันจะ select ไปยังจุด waypoint ให้นะครับ หรือพิกัดที่เราเลือกไว้นะ ก็เป็นความสะดวกอย่างหนึ่ง โอเค ในนี้ เอาโหเอาแค่หลักๆนะครับ อันแรกคือไอ้ พี ที อาร์ เนาะด้านบนนี้นะครับ อันนี้ถ้าคุณกดเนี่ย มันจะเป็นการ ยิง laser pointer นะครับ ซึ่งจะเป็นลำแสงอินฟราเรดจะมองเห็นได้ในตอนคืนนะครับ ตอนวันจะมองไม่เห็นนะ มันจะเห็นยากมาก เอาไว้ชี้เป้านะครับ ด้วยตา นะครับ ต้องมองตาปกติไม่ได้ ต้องใช้ night vision นะครับ ถ้าคุณปิดไป มันก็จะเป็นเลเซอร์ชี้เป้าตาปก ถัดมาด้านบนนะครับ ที่เขียนว่า Y หรือว่า Y หนึ่ง Y สอง แล้วก็ Narrow เป็นการปรับภาพนะ มันจะเป็นประมาณว่า อ่า ภาพกว้าง ภาพกว้างคูณสี่ Narrow Narrow คูณสี่นะครับ อ่า คุณจะเห็นว่ามี ดับเบิลยู เอ็กซ์ อาร์ Narrow ธรรมดา Narrow เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เป็นการ เป็นการขยายภาพแบบสี่ระดับนะครับ และมุมขวานะครับ ที่คุณเห็นเขียนว่า White นะครับ อ่ะ อันนี้คือการปรับการแสดงผลภาพนะครับ ก็จะมี ที วี White Hot Black Hot นะครับ เข้าใจง่ายก็คือ ที วี คือภาพกล้องธรรมดา White Hot Black Hot ก็คือ Infrared อ่ะ แล้วคุณจะเห็นว่าภาพด้านบนเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ โอเค ทีนี้พอมาตรงทีวีเนี่ยนะครับ เมื่อคุณกดด้านบนนะครับ ที่เราทำปรับ Wide กับ Narrow เนี่ย คุณเห็นว่ามันมีภาพกรอบซ้อนมานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่า image ซ้อน image นะครับ image to image ก็คือเป็นภาพกล้องสองกล้องซ้อนกันนะ เพราะว่าตัวภาพที่สร้างแสดงผลด้วยความร้อนเนี่ย มันไม่สามารถแสดงผลรายละเอียดสูงได้นะครับ ภาพที่สามารถแสดงรายละเอียดสูงได้คือภาพกล้องธรรมดานะครับ อย่างนี้ อ่ะ อันนี้คุณจะเห็นว่าเป็นทีวีมันจะชัดนะครับ ปุ๊บปุ๊บ อ่ะ ผม อินซอยก่อน โอเค คุณเห็นว่าภาพมันชัดมาก แต่ถ้าผมปรับเป็น อินฟราเรดนะครับ ซูมเข้าไป เดี๋ยวภาพมันแตกนะ ยังไงก็แตกนะคุณเห็นเป็นก้อนสีขาวนะครับ อันนี้คือโฟกัสแล้ว มันได้แค่นี้นะครับ มันไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นนะครับ แต่เมื่อเราปรับเป็นทีวีปกติ ปุ๊บ เนี่ยภาพจะชัด เราใช้ปุ่ม Manual Range ใน HOTAS ได้นะครับ ในการซูมเข้าซูมออกนะ โอเค ถัดมาคือ ซี แซด ทางขวานะครับ เมื่อคุณเลื่อนกล้องไปมาเนี่ย มันก็คือหลุดจาก center ใช่ไหมกด ซี แซด ปุ๊บ มันก็จะกลับไปที่จุดศูนย์กลาง ก็คือ waypoint ที่เราเลือกไปนะครับ โอเค ทางซ้าย แอล เอส ที Laser Search Target นะครับ ก็คือหาเลเซอร์ เวลามีคนชี้มา เลเซอร์โค้ดตรงกันนะครับ ที่ด้านล่างนี้ ก็กดปุ๊บ เลเซอร์ตรงกันก็จะเจอนะครับ โอเค ส่วน Multi Tracking นะ คือ เอ็ม ที อ่ะ เอาไว้ทีหลังนะครับ เอาเริ่มต้นก่อน มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าคุณจะ track เป้าเนาะ คุณก็ขยายภาพไปเลือกวัตถุนะครับ ถ้าคุณเลื่อนกล้องธรรมดา อันนี้คือกล้องไม่ stabilize นะครับ คุณเห็นว่ามันไม่มีการเลือกโหมดอะไรนะครับ ที่คุณเห็นมันนิ่งเพราะว่าผมหยุดขึ้นมันอยู่กลางอากาศนะครับ แต่เพื่อคุณจะจับเป้านะครับ คุณก็เล็งไปที่รถสักคันหนึ่ง จากนั้นกด ที เอ็ม เอส up นะครับหนึ่งครั้ง ปุ๊บ กล้องก็จะเข้าสู่ point mode นะครับ ก็คือจับวัตถุนะครับ ถ้ามันเคลื่อนที่กล้องก็จะ select ตาม ถ้าคุณจะเข้าสู่ area mode นะครับ ก็เลื่อนออกนะจะเข้าสู่ area mode กล้องก็จะล็อกไว้ที่พื้นที่ตรงนั้นนะ จะยกเลิกก็กด ที เอ็ม เอส down คำสั่งทั้งหมดอยู่ใน HOTAS นะครับ ในการ select เป้าอะไรต่างๆ นั้นอันนี้ต้องไปเซตเอานะครับ ถ้าคุณเลือกพื้นที่โล่งๆ กด ที เอ็ม เอส up ก็จะเป็น area mode ถ้ากด ที เอ็ม เอส ซ้ายนะครับ ก็จะปรับภาพ Black Hot White Hot แล้วก็ ที วี ส่วนปุ่ม เอฟ โอ วี button นะครับ ก็ใช้ขยายภาพแบบนี้ได้เลย ก็ไม่ต้องเอามือมาจดกดที่ เอฟ เอฟ ดี นะ โอเค ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการแสดงผลภาพทีวีนะ คุณกด ซี เอ็น ที แอล นะครับ จะเป็นเหมือนหน้าอ่า optional นะครับ คุณเห็นว่าด้านบนมุมขวาเนี่ย จะมีปุ่มที่เขียนว่าทีวีอยู่ ถ้าคุณกด off ไป มันก็จะปิดการแสดงผลภาพด้วยทีวี จะเป็นภาพแสดงผลด้วย infrared อย่างเดียว ซึ่งก็จะตัดฟังก์ชันการใช้งาน image to image ทิ้งไปด้วยนะครับ ที วี on Focus นะครับ ก็ปรับความคมชัดของภาพ เมื่อคุณกดแล้วก็ใช้ตัวอ่า designator นะครับ ก็คือตัวที่เราใช้เลือก cursor เนี่ย เลื่อนขึ้นลงนะ ในแกน y นะครับ แกน x ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ทำงาน แต่ปกติเราจะให้ auto ไว้ โอเค กลับมาที่ภาพอินฟราเรดนะครับ อันนี้ภาพอินฟราเรดถ้าคุณกด เอฟ โอ วี หนึ่งทีนะครับ อันนี้คือ image of image ถ้าคุณกด manual range ซูมไป มันก็คือขยายภาพไป โอเคนะ ซูมออกก็เจอภาพซ้อนอยู่ เอาล่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้ถัดมาคือ เอ็ม ที Mode Multiple Tracking กดปุ๊บ ปุ่มคำสั่งจะเป็นสีขาว สิ่งที่โหมดนี้ทำได้คือการจับเป้าหมายพร้อมๆกันที่อยู่ในเฟรมเดียวกันนะครับ หมายความว่า อ่า ภาพที่เห็นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ กล้องมันก็จะจำอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณเลื่อนอะไรที่ออกไปนอกเฟรม มันจะยกเลิกนะครับ หรือมันจะลบออกไปทันทีนะครับ ก็คือมันจะ cancel อัตโนมัตินะครับ นั้นอันนี้เราต้องรู้ไว้ด้วย Multiple Tracking สามารถจับเป้าได้สูงสุดคือ สิบ เป้านะครับ พร้อมกัน ลักษณะการทำงานจะคล้ายๆอ่าของ Apache นะครับ ถ้าใครมีโมดูล Apache ตัว Gunner เราลองแล้วเราก็จะรู้ว่าเออมันคล้ายๆกัน แต่ของ Apache เนี่ย มันได้แค่สี่ แล้วก็ของ Apache คือ Multiple Tracking เนี่ย กล้องมันจะล็อกมุมไว้เลย ไม่มันจะขยับมากกว่านั้นไม่ได้ แต่ของ Sniper Pod หรือ Advanced Pod ของเครื่องบินเนี่ย มันขยับออกไปได้นะครับ แล้วมันจะ cancel โอเค เมื่อคุณเข้าสู่ Multiple Tracking นะครับ คุณก็ select นะครับเช่นตัวคันนี้ ที เอส up หนึ่งทีปุ๊บ คุณเห็นว่าจะมีวงกลมขึ้นมา อันนี้คือเป้าที่ถูกเลือก จากนั้นคุณก็เลื่อนไปที่สอง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อันนี้คือห้าเป้า คุณต้องการให้มัน strafe กลับไปที่เป้าที่คุณเลือกวงกลมนั้น กด ที เอ็ม เอส ขึ้นค้างไว้ กล้องมันจะหมุนไปนะครับ ไปที่จุดที่คุณเลือกไว้ จะยกเลิก กด ที เอ็ม เอส ลง ยกเลิก โอเค คุณจะวนเป้า กด ที เอ็ม เอส ขวา คุณเห็นว่าวงกลมมันเปลี่ยน ไหม โอเค อ่ะ ทีนี้เราจะลองทิ้งระเบิด ตัวภาพคุณอาจจะมองอะไรไม่เห็นชัดนะครับ ตรงนี้เป็นเทคนิคของ S อ่า ของการเล่นลำนี้อย่างนึงคือ คุณเป็นจำเป็นจะต้องปรับแสงสว่างของภาพนะ คอนทราสต์และแสงนะครับ เพื่อให้คุณมองเห็นเป้าที่ชัดที่สุดนะครับ อย่างนี้ผมหรี่แสงลงมาแล้วก็จะเห็นชัดที่สุด โอเค ผมเลือกรถคันนี้ บินตาม guiding โอเค in range กด weapon release ค้างไว้ รอ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางสวยไปแล้วลูกหนึ่งทางซ้าย โอเค มันไม่ตรงแล้วก็เล็งให้ตรง แล้วก็ การ trigger first detection นะครับ กดการ trigger ค้างไว้แหละพูดง่าย มันมี auto แต่ผมไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ เลยมักจะกดเองมากกว่านะครับจนกว่ามันจะกระทบเป้านะครับ ฮิต ทีนี้เวลามันอยู่ในปุ่มบอร์ดเนี่ย กล้องมันจะจำมุมแล้วก็พิกัด จี พี เอส ไว้นะครับ มันจะพยายามสไลด์กลับไปตรงจุดเดิมให้ ถ้ามันไม่ได้ก็ อ่า เราก็ต้องจำด้วยตัวเองทีหนึ่งนะครับโอเค in range พอ release กดค้างไว้ ก็ bombs away laser on Time to impact เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตุ้ม เรียบร้อย โอเคครับ ก็จบกันไปกับคลิปสาธิตการใช้เจ้า Sniper Pod นะครับ อ่า มันก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับสำหรับผมผมอาจจะชินตัว Lightning มากกว่า ผมรู้สึกมันใช้ง่ายกว่า แต่ว่า โอเค ด้วยความล้ำ <laughs> เนาะและการซูมภาพแล้วก็การจับเป้าหลายเป้า Advanced Pod หรือว่า Sniper Pod มันทำได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แหละนะครับ แต่อาจจะดีกว่าก็ได้ มันต้องฝึกใช้เรื่อยๆนะครับ แต่อุปกรณ์พวกนี้ยังไงก็ตามนะเหมือนเดิมนะมันใช้คู่กับอุปกรณ์ตัวอื่นได้นะครับ มันก็จะไม่ต่างกัน ถ้าจะเริ่มใช้ตัวนี้ผมแนะนำว่าให้ลองใช้กับ Lantern ก่อน Lightning Pod นะครับ มันจะง่ายกว่า แล้วค่อยมาขยับมาตัวนี้ มันจะเข้าใจเร็วขึ้นนะครับ ถ้ากระโดดมาตัวนี้เลยแล้วมันจะงงนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ ไว้เจอคลิปนะครับ